คุณ
สวัสดีจ้า สมาชิกใหม่มาอีกแล้วสิบเอ็ดตัวจ้า คุณยายก็นั่งฟังเทศอยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้า เสียงห้องดังเลย สาวจีจี้ไปเกี่ยวหญ้ามาให้น้องสบายเงินสบายทอง ได้ยินเสียงห้องเจี้ยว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 ว่าแม่นซุ่มใหญ่แล้ว ฟังไปฟังมาบ่แม่นซ้ำเป็นสมาชิกใหม่นี่เอง มีสิบเอ็ดตัวจ้า เข้าไปเบิ่งก็บ่เห็นแม่คือเก่าจ้ามีแต่ลูก แม่เพิ่นไปไสก็บ่รู้ถิ่มลูกไว้ สมาชิกสิบเอ็ดตัวจ้า ให้แม่จีเลี้ยงเหมือนเดิมเนาะ นี่เด้
ว่าจะฟังเทศปู หาก็บ่เห็น
สี่ตัวแล้ว ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดตัวจ้า